โลกใบนี้ อะไรก็เกิดขึ้นได้
ค่ะ
โลกใบนี้
กำลังนึกว่าจะบอกว่า
ไอ้สิ่งที่ ไม่คิดว่าจะเป็นไปได้มันก็เป็นไปได้
อยู่ยากขึ้นนะ
ยกตัวอย่างเช่น
ทุกวันนี้
คืนวันเสาร์ต่อเนื่องถึงคืนวันอาทิตย์
ค่ะ
ใครจะคิดว่าแมนซิแมนยูของกระผมจะยับเยินได้สักขนาดนั้น โอ้โห
อะไรก็เกิดขึ้นได้ไง เป็นไงล่ะ
หันกลับมา ในแวดวงการเมือง
ค่ะ
โอ้โห
อะไรก็เกิดขึ้นได้เหมือนกัน
เหลือเชื่อเลือกตั้งนายกอบจ. วันเสาร์ที่ผ่านมา
รอบนี้ ค่ะ
ปรากฏว่ามีบางจังหวัดทำสถิติโหวตโน พุ่งทะลุ 13% หมายความว่าใน100 คนที่ออกไปใช้สิทธิ์มีอยู่13 คน ตะโกนดังๆแสดงออกผ่าน
ไม่เอาใครเลย
การติ๊กในช่องโหวตโนในบัตรเลือกตั้ง กูไม่เอามึงกูไม่เอามึง
ไม่ถูกใจ ไม่ถูกใจใครสักคน
ไม่ว่ามึงไหนกูก็ไม่เอาเลยสักคน
13 คนใน100 คน
เยอะไหม
เยอะ
เยอะ
รอบนี้เยอะนะ
เยอะ
บัตรเสียโหวตโนเนี่ย
เยอะโอเค
เกิดอะไรขึ้น
ดังนั้นเราจะหยิบฉวยเอาผลการเลือกตั้งนายกอบจ.เมื่อวันเสาร์ที่1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ค่ะ
หยิบฉวยมาถอดสมการ มันบอกอะไรทั้งอารมณ์ของคนไทยและทิศทางการเมืองที่มันจะเคลื่อนต่อไป
บรรดานักการเมืองเอาตรงนี้ไปถอดรหัสด้วยนะคะ
โอเคเราจะเริ่มจากการไปส่องกล้องมองบัตรเสียโหวตโน
พุ่ง
พุ่งกระฉูดมันสะท้อนอะไรมันบอกเล่าเรื่องราวทางการเมืองอย่างไร ไปดูข้อมูลกันครับ
ค่ะ
โอเค
เรามาบางส่วนนะ
ตัวเลข
7 จังหวัด
เยอะสักนิดหนึ่ง เราคัด มาแค่7จังหวัด
ค่ะ
ดูจังหวัดแรกนครราชสีมา
ค่ะ
เสาร์ที่ผ่านมามีคนออกมาใช้สิทธิ์เท่าไหร่ครับ
1,000,000ค่ะ 1,155,142 คนค่ะ
โอเค 1,155,000 คนเศษๆปรากฏว่าเปอร์เซ็นต์ของบัตรเสีย
ใช่ค่ะ ค่ะ
ใน 1,155,000 คนเศษๆปรากฏว่าเป็นบัตรเสีย 71,300 เศษๆเท่ากับ
6.17%
ไปดูบัตรโหวตโนกูไม่เอามึงไม่ว่ามึงไหนกูก็ไม่เอา
เยอะกว่าอีก
110,934 เท่ากับ
9.6% เกือบจะ10แล้วนะ
หมายความว่าใน100 คนโคราชออกมาใช้สิทธิ์ใน100 คน
ค่ะ
มีอยู่ 9.6 คนปัดเศษก็คือมีอยู่10 คนบอกว่ากูไม่เอามึงไม่ว่าใครกูก็ไม่เอา
ไม่พึงใจใครสักคน
น่าสนใจน่าวิเคราะห์นะ
ค่ะ
จังหวัดนี้เข้าใจว่าพรรคประชาชนไม่ส่งใครลง
ค่ะ
โอเค คราวนี้ไปดูจังหวัดสงขลาโอ้โหตัวเลขน่าตกใจ
มันเกิดอะไรขึ้น
สงขลาเสาร์ที่ผ่านมามีผู้ออกมาใช้สิทธิ์
ค่ะ 687,944 คนค่ะ
ข้ามไปดูบัตรเสียเลยบัตรเสียเท่าไหร่
บัตรเสีย 998 คนนะคะ 4.7% ค่ะ
เยอะแล้วใช่ไหมปรากฏว่าบัตรโหวตโนกูไม่เอาใครเลย
เยอะกว่า
เยอะกว่า
6.5% นะคะ 57,625
เดี๋ยวสงขลาสงขลา
อ่ะสงขลานะ
สงขลาสิครับ
อ่ะสงขลา
สงขลาสิครับ
86,855 คน
สรุปนะครับสงขลามีผู้ออกมาใช้สิทธิ์ 687,900 คนเศษ
ค่ะ
เป็นบัตรเสีย 28,593 คน 4.16%
ค่ะ
หันไปดูช่องโหวตโนกูไม่เอาใคร
เยอะมาก
สงขลา ฟังให้ดีนะออกมาใช้สิทธิ์ 687,000 คนเศษนะปรากฏว่าโหวตโนไม่เอาใคร
ค่ะ
86,855 คน
12.63%
12.63%
เยอะนะ 12% เศษอะเกือบ 13อะ
หมายความว่าคนสงขลาใน100 คนที่ออกมาใช้สิทธิ์ 12.6 คน บอกกูไม่เอาใครเลย
ไม่พึงใจสักคนหนึ่ง
ปัดเศษก็คือ
13
13 ใน100 คนไม่เอาใครเลย เป็นปรากฏการณ์ทางการเมืองที่ต้องวิเคราะห์กันโอ้โหเยอะแยะมากมายแก่กองทีเดียว เรียกมันว่าปรากฏการณ์โหวตโนจริงๆนะมันพุ่ง
ค่ะ
คราวนี้ไปดูเชียงใหม่
เชียงใหม่ค่ะ
เชียงใหม่ออกมาใช้สิทธิ์ 877,640 คน
ค่ะ
บัตรเสียเท่าไหร่ครับ
บัตรเสีย 41,798 ใบนะคะ 4.7% ค่ะ
แต่โหวตโนเยอะกว่า
ใช่ค่ะ 57,625 ใบ 6.5% ค่ะ
โอ้โห ใน100 คนเชียงใหม่ที่ออกมาใช้สิทธิ์ 6.5 คน กูไม่เอาใครเลย
ทำไมอ่ะ
เป็นปรากฏการณ์ที่น่าวิเคราะห์นะ
ทำไมไม่ถูกใจใครเลยเหรอ
มันแข่งกันอยู่2เบอร์
ค่ะ
ก็คือเพื่อไทย
เพื่อไทยประชาชน
และประชาชน
ใช่ค่ะ
ปรากฏว่าไม่เอาใครเลยเหรอ ถัดไปก็คือเชียงรายอันนี้ก็น่าสนใจ
แข่งดุแข่งดุ
เชียงรายออกมาใช้สิทธิ์ 605,000 คนเศษ
ค่ะ
ปรากฏว่าเป็นบัตรเสีย 36,400 คนเศษเท่ากับ
6.02% 6% น่ะ
โหวตโนเยอะกว่า
7.17% 43,400 กับ 6 ใบ
น่าสนใจนะโหวตโนเยอะมากๆปากน้ำสมุทรปราการออกมาใช้สิทธิ์
ค่ะ
569,000 คนเศษ
ค่ะ
ไปดูช่องโหวตโนเลยโหวตโนเท่าไหร่โหวตโนเท่าไหร่
เอาดูบทโนนะ 7.3% นะคะ 42,142 ใบ 7.3%
เยอะนะ
เกิดอะไรขึ้น
มันก็สู้กันอยู่แค่2เบอร์
ค่ะ
ก็คือสู้กันระหว่างตัวแทนของบ้านม้าทองคำ
ค่ะ
อัศวเหม
ค่ะกับประชาชน
สู้กับพรรคประชาชนปรากฏว่าจังหวัดที่คุณเอกธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ
หมายมั่นปั้นมือ
หวังมากที่สุด
หมายมั่นปั้นมือ
ถามว่ามั่นใจไหมปากน้ำธนาธรประกาศในรายการเจาะลึกว่าชัวร์ ถามอีกทีไอ้ชัวร์หมายถึงกี่เปอร์เซ็นต์แกก็ย้ำว่าชัวร์โอเค
ชัวร์ได้ 100% สิ <laughs> ถ้าชัวร์ต้องได้ 100% ไง
ปรากฏว่าโอเคว่ากันไป
ค่ะ
7.3% 2,000 คนเศษโหวตโน เอ๊ะ นนทบุรีออกมาใช้สิทธิ์
ค่ะ
432,000 คนเศษปรากฏว่าในจำนวนนี้โหวตโนไม่เอาใคร
โหวตโนไปเลยไหม เยอะกว่าอีก 8.68% 37,562 ใบ
เมื่อตอนแรกเราบอกว่าสงขลาโหวตโน 12.63% ใช่ไหม
เยอะแล้วนะ
ว่าเยอะแล้วใช่ไหม
เยอะค่ะ
ไปดูจังหวัดที่โหวตโนพุ่งกระฉูดทะลุ 13.05% นั่นก็คือ
จังหวัดยะลาผู้มาใช้สิทธิ์ 224,707 คนนะคะโหวตโน 29,334 ใบ 13.05%
สองคำถามคำถามที่หนึ่งก็คือ บัตรเสียทำไมเยอะจัง แล้วคำถามที่สอง
โหวตโนก็เยอะ
โหวตโนมากกว่าบัตรเสีย
มันบอกอะไรสะท้อนอะไรนักการเมืองทั้งหลายในแต่ละพื้นที่ต้องไปถอดรหัสกันนะ
ในทางการเมืองนะเวลาพูดถึงหัวคะแนนมันจะมีสองประเภท
ค่ะ
หัวคะแนนธรรมชาติและหัวคะแนนจัดตั้งอันนี้เข้าใจกันใช่ไหม
เข้าใจได้เข้าใจใช่ไหมคะ
โอเค ในทางการเมือง ในการเลือกตั้งเวลาพูดถึงบัตรเสียมันจะมีอยู่สองประเภทเช่นกัน
ค่ะ
คือบัตรเสียธรรมชาติและบัตรเสียจัดตั้ง
ใช่ค่ะ
โอเค แต่ในทางการเมืองในการเลือกตั้งเวลาพูดถึงโหวตโนมันมีนัยยะเดียวนะ กูไม่เอาใคร
ไม่พึงใจใครสักคนนะไม่ว่าจะพรรคไหนส่งก็ไม่สนใจ ไม่พอใจไอ้ไม่ถูกใจแล้วกัน
หรือ รักพี่เสียดายน้อง
อ๋อเหรอ
หรือเลือกใครไม่ถูก ก็เป็นไปได้ทั้งนั้น
หรือลำบากใจจะเลือก
หรือลำบากใจมันมีสองอย่างคือไม่เอาใครหรือลำบากใจฟังให้ดีนะ
ลำบากใจ ลำบากใจ
ไม่เอาใคร หรือลำบากใจ
เดี๋ยวเกิดไปตรวจเจอเดี๋ยวมีเรื่องเหรอ
ดังนั้น โหวตโน ไม่ทราบโอเค